ห้าลายสักพระรองในอนิเมะที่คนนิยมนำสักมากที่สุด ไป อันดับที่ ห้า คิรัว ตัวละครที่มาจากตระกูลนักฆ่าโซดิกในตำนาน ผู้ใช้พลังไฟฟ้า
ไปไหนกันดีกัน
อันดับที่ สี่ เซนิสึผู้ใช้ปานอัศนีวสันต์แฮะไม่ใช่ ผู้ใช้ปานอัศนีที่ต้องหลับถึงกลับมาได้ อันดับที่ สาม เมงุมิ ผู้ใช้คุณไสยวิชาเงาสิบร่าง จากจูจุสึไคเซ็น อันดับที่ สองซาสึเกะ ผู้เหลือรอดจากตระกูลอุจิวะ และผู้ใช้เนตรวงแหวน อันดับที่ หนึ่ง โซโล ผู้ใช้วิชาดาบสามเล่มที่ฟันอย่างแม่นยำแต่จำทางไม่เคยได้
ไปกันลูฟี่
แล้วคุณล่ะ มีพระรองในดวงใจที่อยากสักหรือเปล่า ถ้ามีก็ลองคอมเมนต์มาหน่อย อยากรู้ <laughs> ห้าลายสักพระรองในอนิเมะที่คนนิยมนำสักมากที่สุด ไป อันดับที่ ห้า คิรัว ตัวละครที่มาจากตระกูลนักฆ่าโซดิกในตำนาน ผู้ใช้พลังไฟฟ้า
ไปไหนกันดีกัน
อันดับที่ สี่ เซนิสึผู้ใช้ปานอัศนีวสันต์แฮะไม่ใช่ ผู้ใช้ปานอัศนีที่ต้องหลับถึงกลับมาได้